เซตหายขาดมาแรงต้องเซตนี้ครับ ทุกคนหายขาดในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้ากระ บางคนเป็นฝ้าหนานะครับ กระเต็มหน้า สิวเห่อสิวแพ้สารสเตียรอยด์หรือว่าผิวหน้าหมองคล้ำนะครับ ใช้เซตนี้เซตเดียวรับรองว่าหายขาดแน่นอน เซตนี้ชื่อว่าเซตโชคทองนะครับ ข้างในได้มากถึง 4 ตัวบำรุงจาก HERBGOLD และคัดมาแล้วครับว่าเป็นตัวเด็ดที่สุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าก้อนนี้นะครับขนาด 50 กรัม 2 เซรั่มอาหารผิวขนาด 15 ml 3 นะครับครีมบำรุงที่จบทุกปัญหาผิวหน้าขนาด 15 กรัม และ 4 ครับครีมกันแดดหน้าใส SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับขนาดอีก 5 กรัม ทั้งหมด 4 ชิ้นนี้นะครับจบทุกปัญหาผิวหน้าบอกลานะครับแล้วก็หายขาดเหมือนที่อาร์มบอกอย่างแน่นอน สามารถใช้ได้นานถึง 45 วันเลยนะครับการันตีผลลัพธ์หน้าดีขึ้นแน่นอน เซตนี้นะครับปกติราคานะครับอยู่ที่ 1,990 บาท ลด 50% เหลือเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของ HERBGOLD ทั่วประเทศครับ